มีลูกสาวก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมาอยากจะทดลองนะคะแต่งหน้าเขียนคิ้วบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ภาษาเด็กค่ะ ก็จะมีเอ่อลองอ่า ทาปากค่ะทดลองเขียนนั่นเขียนนี่แอบแอบมองแอบมอง กลัวแม่อายแม่เขินแม่นะแม่ก็ว่าทำเลยลูกทำเลย เอาที่หนูชอบค่ะโอเคค่ะสวยสวยค่ะลูก อืมเอามีโชว์มีโชว์อยากจะเป็นอินฟูค่ะอ๋อมีทารองแป้งแอบแอบ แอบทารองพื้นคุณแม่ไปด้วยค่ะโอ้สวยค่ะลูกสาว อันนี้ลูกสาวคนโตค่ะอ่ะมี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 โอ้โอ้คืออยู่เด้ล่ะเนาะอืมอืม นะคะก็ อะไรที่เขาอยากทำ เราผู้เป็นแม่นะคะก็จะ สนับสนุนนะคะอะไรที่ มันอยู่ในสายตาเรานะคะ แต่นางก็อืมอ่ะคือคือคืออืมอยากจะทำเหมือนพี่เขาอยากจะแต่งตัว อันนี้ครั้งแรกของนางนะคะที่แต่งเอาเองนะคะใช้เครื่องสำอางของคุณแม่เครื่องสำอางคุณแม่ไม่มีอะไรมากค่ะมีแต่ลิปสติกนะแป้งทับแป้งตลับรองพื้นนิดๆหน่อยๆนะคะราคาถูกๆหลักร้อยค่ะ ทำไปอีกทาแป้งทาโอ้โอ้โอ้มีทาแก้มมีทาแก้มค่ะปัดแก้มไปอีกรอบนึงค่ะอืมอืมอืม อ่าเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าที่อ่ามีปัดตาด้วยค่ะทำจมูกทำ อ่า นางบอกว่าอุ้ยอุ้ยมีขนตาอุ้ยปัดตาเองด้วยจ้า น้องอยู่ปสองค่ะอืมอ่ะไปไปหัวก็ขึ้นปสองค่ะ อ่ะไปอีกไปอีกอืม ลิปลงไปอีกสองรอบค่ะค่ะลิปลงไปอีกสองรอบอ่ะมีคิ้วอีกรอบสามค่ะ <laughs> นะ เขียนคิ้วอีกรอบสามค่ะโอเคโอเคเขียนไปเขียนมาดำเลยค่ะมีปัดปัดปัดอ่ะอ่ะ โปะโปะโปะแป้งไปอีกโปะแป้งไปอีกอ่า คือคือได้ละเนาะนี่เช็ดออกด้วยก็เล่นเอาซะสองรอบสามรอบนะ เอออ่ะอ่ะมีใจใส่ตรงไหนอีกโอ้เสียนปากอีกรอบที่สี่ค่ะอ่ะวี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 อ่ามีมีใส่แก้มอีกรอบที่สองค่ะ อ่าสวยยังคะสวยสวย